แม้จะไกลกันสุดสายตา ดังฟ้าทะเลกั้นกลางไม่ให้ไปหา แต่หัวใจที่เก็บเอาไว้ ยังเป็นของเธอและจะไม่ยอมให้ใคร หมอนที่เธอกอดนอนในตอนนั้น ฉันยังวางให้มันอยู่ตรงที่เก่า ถ้วยกาแฟในเวลาเช้า ยังเก็บไว้รอให้เธอกลับมาดื่มด้วยกัน ระหว่างที่หันไปแล้วไม่พบกับผู้ใด ระหว่างที่หันไปแล้วไม่รู้จะกอดใคร ระหว่างที่ฉันนั้นก็ไม่รู้ และเธอนั้นก็ไม่รู้จะทำอย่างไร ให้ใจเราได้ใกล้กัน เปิดฟังเพลงนี้ซ้ำๆ เปิดวนไปซ้ำๆ เปิดฟังและให้ย้ำว่าฉันรอเธออยู่ เพราะว่าฉันนั้นอยากบอกให้เธอรู้ อยู่ในเนื้อเพลงที่ส่งมา หากเธอฟังไปซ้ำๆ เปิดวนไปซ้ำๆ หากเธอคิดเลือนบอกฉันให้รู้หน่อย เพราะว่าฉันนั้นรักเธอไม่ใช่น้อย หากเธอรักกันจริง คิดถึงกันจริง ส่งเพลงนี้คืนมาให้ฉันที